สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในหน้า 34 นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บทที่ 2 การบวกการลบจำนวนนับไม่เกิน 100,000 นะคะ มาดูข้อที่ 3 เติมเลขโดดที่หายไปค่ะ ข้อที่ 1เป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ อะไรบวกอะไรแล้วได้ 5 มีเยอะมากเลยค่ะ อย่างเช่น5บวก0ก็ได้5จะเห็นว่าหน้านี้จะมีคำตอบได้หลายคำตอบนะคะสำหรับหน้า 34 นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เมื่อกี้5บวก0ก็ได้นะคะ5บวก0เท่ากับ5 4บวก1ก็เท่ากับ5 3 3บวก2ก็เท่ากับ5ค่ะ ได้ถึง3คำตอบนะคะสำหรับ2ช่องนี้ที่บวกกันแล้วเท่ากับ5ต่อไปค่ะ อะไรบวก9แล้วเท่ากับ0 0ตรงนี้น่าจะหมายถึง10 0ตรงนี้จะหมายถึง10ที่จะเอา1ในหลัก10เนี่ยไปเป็นตัวทดนะคะ0นี่คือหลักหน่วย แล้วเอา1ตัวข้างหน้าไปเป็นตัวทด ฉะนั้น9บวกอะไรคะ อะไรบวกกับ9ได้10คะ1ค่ะ9บวก1ได้10ต้องใส่0ทด1นะคะ อันนี้ก็3บวก4บวกตัวทดเลยค่ะ3บวก4เป็น7บวกตัวทด1เป็น8ตรงตัว และ3บวกอะไรได้8คะ3บวก5ค่ะ ข้อนี้จึงตอบ 8,805 นะคะ มาดูข้อที่2ค่ะ3บวกอะไรแล้วได้2 2ตรงนี้ก็หมายถึง12นั่นแหละค่ะ3บวกอะไรแล้วได้12 3บวก9ค่ะ ได้12ก็ใส่หลักหน่วยนะคะ ใส่2ทด1ค่ะ1บวก1และบวกตัวทดค่ะ เอ้ย1บวก7ขออภัยค่ะ1บวก7ได้8และบวกตัวทด1เป็น9ค่ะ6บวกอะไรแล้วได้0คะ6บวกอะไรแล้วได้10นั่นเอง6บวกกับอะไรแล้วได้10นั่นเองค่ะ6บวกกับ4 6บวก4ได้10ใส่0ทด1ค่ะ5บวก2เป็น7บวกตัวทด1เป็น8ข้อนี้ตอบ 8,092 นะคะ มาดูข้อที่3ค่ะ9บวกอะไรได้0 9บวกกับ1ค่ะได้10นะคะใส่0ทด1ค่ะ อะไรบวก5และบวกตัวทดแล้วได้1คะ5ค่ะ5บวก5ได้10บวกตัวทด1เป็น11ก็ใส่1ทด1นะคะ8บวกอะไรและบวกตัวทดแล้วได้8ค่ะ8บวกกับ9นะคะ9บวก8เป็น17บวกตัวทด1เป็น18จึงใส่8ทด1นะคะ อะไรบวก6และบวกตัวทด1เราได้9คะ อะไรเอ่ย นั่นก็คือ2ค่ะ2บวก6ได้8บวกตัวทด1เป็น9 1บวก3ได้4อันนี้ตรงได้4นะคะ ตอบ 49,810 ค่ะสำหรับข้อ3มาดูข้อ4ค่ะ อะไรบวก7แล้วเท่ากับ1หรือเท่ากับ11นะคะ ตอบ4นะคะ4บวก7ได้11ก็ใส่1ทด1ค่ะ3บวกอะไรได้7คะลูก3บวกอะไรได้7และบวกตัวทดอีก1 3บวก3เป็น6ก่อนนะคะแล้วก็บวกตัวทด1ก็เป็น7 5บวก6ได้เท่ากับ11นะคะใส่1ทด1อะไรบวก4และบวกตัวทด1ได้เท่ากับ12 7ค่ะ7บวก4ได้17 8 9 10 11และ12 7บวก4นี้ได้11นะคะบวกตัวทด1นะคะเป็น12ใส่2ทด1 7 8และ9บวกกันเลยค่ะได้9ข้อนี้ตอบ 92,171 นะคะ ข้อ5ค่ะ5บวก5ได้10ใส่0ทด1 1บวกอะไรแล้วได้0เหมือนกัน1บวก8ค่ะได้9บวกตัวทด1เป็น10ใส่0ทด1ค่ะ อะไรบวก7และบวก1ข้อนี้คุณครูใบ้ให้เลยนะคะว่าคำตอบเขาต้องการให้เป็น100,000นะคะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเลขบวกกันได้10นะคะได้0ทด1 0ทด1นะคะลูก ข้อนี้ก็จะเป็น2นะคะ2บวก7ได้9บวกตัวทด1เป็น10ก็ใส่0ทด1ค่ะ4บวกอะไร และบวกตัวทดแล้วก็ได้10นั่นเองนะคะ4บวกอะไรเอ่ย4บวก5ค่ะ ได้9บวกตัวทด1เป็น10ก็ใส่0 ทด 1 6บวก อะไร และบวกทด1ได้10นะคะ6บวก3ได้9บวกตัวทด1เป็น10ค่ะ ก็ใส่0ทด1ตรงนี้ค่ะตรงนี้เขาก็จะ ดึงลงมาเลย ขีดเส้นได้ตรงมาก ชัก1ที่เป็นตัวทดเนี่ยลงมาเลยนะคะก็จะเท่ากับ100,000นะคะข้อนี้ตอบ100,000ข้อ6ค่ะ9บวก0ได้9ค่ะ8บวกกับอะไรแล้วได้7คือได้17นั่นเองนะคะ8ก็เลยบวก9 8บวก9ได้17ก็ใส่7ทด1ค่ะ อะไรบวก9และบวกตัวทด1ได้9 9ค่ะ9 2เป็น18บวกตัวทด1เป็น19ก็ใส่9ทด1นะคะ9บวกอะไรแล้วได้อะไรเนี่ย <laughs> ตรงนี้9สมมติว่า9บวก1นะคะ9บวก1 9บวก1ได้10บวกตัวทด1ก็จะเป็น11ก็ใส่1ทด1ใช่ไหมคะ7บวกกับอะไรแล้วได้9 7บวกอะไรแล้วบวกตัวทดแล้วได้9นะคะ คุณครูจะใส่ตัวนี้จะต้องได้1นะคะ7 8และ9ส่วนตรงนี้ค่ะข้อสังเกตตรงนี้นะ เราจะใส่ ตัวไหน ก็ได้นะคุณครูว่านะสำหรับช่องนี้นะคะอย่างเช่น2เพราะเราต้องการแค่ให้มันเป็นตัวทด1ให้มันเป็นตัวทด1อย่างเช่น9บวก2 9 10 11และบวกตัวทด1ก็เป็น12ใช่ไหมคะ ก็ใส่2ทด1ก็ยังได้คำตอบเดิม นะคะ ถ้าจะใส่3 9บวก3 9 10 11 12และบวก1ก็เป็น13ก็ใส่3และเป็นตัวทด ตรงนี้ได้หลายตัวมากเลยค่ะนี่อย่างเช่นตรงนี้ที่เขาบอกไว้นะคะ บางข้อมีหลายคำตอบเลือกตอบเพียงคำตอบเดียว ฉะนั้นข้อนี้นะคะ ตอบได้ตั้งแต่1จนถึง9เลยนะคะ1จนถึง9เลยนะ9 2 18บวก1เป็น19ทด1ก็ยังได้ค่ะ ตอบได้ตั้งแต่1ถึง9เลยสำหรับ เดี๋ยวนะคะสำหรับช่องนี้นะคะ สำหรับช่องนี้ แต่เขาบอกว่าให้เอามาแค่ คำตอบเดียวใช่ไหมคะ เนี่ยได้1ถึง9เลยค่ะ ดูเอา9แล้วกันเนาะตัวเดียวค่ะ โอเค จบแล้วค่ะสำหรับหน้า 34 ค่ะ ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องของการลบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ